เอาละครับ สวัสดีครับพี่น้องครับอันนี้มาจากไสก่อนครับท่าน
มาจาก
ผู้ใช่
อำเภอโพชัยครับ
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะเพิ่นนี้เพิ่นเดินทางมาหาครับแต่ว่าเพิ่นโชคดีนิดนึงเหลือคันสุดท้ายครับผม รถเหลือคันสุดท้ายนะครับ
เกือบว่าได้เกือบว่าได้
เกือบว่าได้ครับ เครื่องเก่าครับพี่น้องเก่าซ้ำไหนมาเบิ่งกัน
ยังโนติดเรือเลยครับ
นะครับ เครื่องติดเหือมัน ติดเหือมันนะครับ เบิ่งสภาพถ้อยเสียครับเก่าบ่เก่านะครับ ผุเมดว่าซั่นเครื่อง เพิ่นว่าเพิ่นตะแคงเครื่องมาครับตะแคงเครื่องมาน้ำมันมันย้อนขึ้นหัวเทียนครับตอนนี้ก็คือล้างช่องหัวเทียนให้นะครับ สภาพ เพิ่นว่าใส่ได้ติดได้เพิ่นเอาโอเคครับติดได้บ่ได้ จังใดก็เสียวมาว่างเครื่องหลักก็สิลองให้เบิ่งครับว่าเครื่องยนต์มันยังใช้งานได้บ่นะครับลูกค้าท่านใดที่มีเครื่องยนต์เก่านะครับ แบบนี้สามารถติดเครื่องได้ยังใช้ได้นะครับก็ถือว่าว่างใส่รถไถมินิของเฮาได้นะครับผมแนะนำนิดนึงครับเวลาเขาถอดเครื่องออกแล้วนะครับ อย่าตั้งเครื่องมาลักษณะนี้นะครับอย่าตั้งเครื่องมาลักษณะนี้เด็ดขาดครับเพราะว่าน้ำมันมันจะย้อนน้ำมันเครื่องมันจะย้อนขึ้นมา คือมันตรงหัวเทียนครับแล้วก็มันจะได้เครื่องดึงดึงแล้วมันสิแน่นนะครับ มันจะตาบ่ติดนะครับหัวเทียนกับเปียกนะครับข่าวน้ำมัน เครื่องก็ไหลออกมานะครับ มันจะย้อนขึ้นหมอกองนะครับ ก็ ตัวนี้เดี๋ยวผมดี ล่างชุดหัวเทียนนะครับล่างตรงหัวลูกสูบนะครับล่างให้มัน แห้งนะครับแล้วเดี๋ยวเก่าหัวเทียนใส่ครับเดี๋ยวก็ติดครับไม่ใช่ปัญหา อันนี้ใส่หัวเทียนแหละครับเดี๋ยวลองสตาร์ทครับหลังจากการล้างนะครับ
ผมเลยว่าขั้นปี
เปิดสวิตช์แล้วเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะไม่ได้กับติดเลย
เบิ่งเอาเลยครับ เครื่อง ว่าไอเสียเดี๋ยวก็ต้องถามแต่ว่ามันอยู่หม่องไหนนะครับ ครับ เบิ่งสภาพเครื่อง เบิ่งข้างก็เดี๋ยวเกาเกา เดี๋ยวที่บ้านใช้รถไถนะครับ โอเคถือว่าสตาร์ทติดแล้วเดี๋ยวเขาสิว่างใส่ รถไถหน่อยเขานะครับ
เฮ็ดทำไมนั่นได้ตัวนี้กับแผ่นตัวนี้
ครับผมแม่นครับ แต่เขาถอดเครื่องเก่าออกเขาจะมี mark แท่นเครื่องไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อหางไปเนี่ยครับ ซื้อเฉพาะตัวรถไปครับกะว่างไม่ยากครับง่ายนิดเดียวครับกะเอาเครื่องมาว่างครับ มันจะมีเขาจะมาเครื่องไว้ให้อยู่ครับส่วนมากเครื่องมันจะตำแหน่งเดียวกันนะครับ
มันยังช่วยท่อน
ไว้ท่อง เบิ้งสภาพเครื่องเราจะว่าจะปีเอา ซื้อมาจากปีเหรอครับนี่ซื้อมาจากปีเหรอ
ไม่ว่ามัน10 กว่าปีแล้วบ่
โดนเกือบแล้วละ
ใช้รุ่นแรกเลยครับ
มันไปหลายอันเราจะไปถูกน้ำเอาจะไปเก็บเรือจะไป
รุ่นแรกเลยครับ
ใส่ สารพัดใส่โคตรคุ้มเหรอ
ใส่ดี ใส่เครื่องเรือเครื่องน้ำเครื่องสูบน้ำที่แม่นของมันเบิด
สุดท้ายไม่เห็นยังห่วงนี่ชื่นเลย
ก็แล้วแต่
ก็เลยไปเปิดเพิ่งก็เลยไปเห็นนี่แหละรถไถเล็กนี่นะก็เลยพอดีเลยบัดนี้
ครับ ก็แล้วแต่คนที่รักษาเนาะครับเนาะเครื่องยนต์เนาะถ้ารักษาดีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องดูมันก็
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแหวนแล้ว
แม่นครับมันก็ได้ใช้งานได้โดนนะครับ
แหวนผมก็เปลี่ยนแล้วแต่สูตรอุปกรณ์ตรงนี้ถ้าไม่ได้เปลี่ยนนั้นผมไม่ได้ไปซื้อ
ครับ
แล้วสูตรแหวนเปลี่ยนแล้ว
เบิ่งจาก หมอกวางครับคือปูเพิ่ปูเบิดแล้วครับนี่จับแห้งมาได้ที่ปูออกครับมันเปื่อยหมดละ
เปลี่ยนไปเลย
ลองเบิ่งครับนึงหันกะ
นี่ธรรมชาติไม่เหมือนแต่ทุกมือ
วอร์มเครื่องได้แล้วครับนึงหันสตาร์ทเครื่องติดแล้ว
ลูกเป็นเจ้าของกินแหลงมันยังบ่มี
เพิ่น
ตาย
เสร็จแล้ว
ไอ้มาหามันนี่เลยนัดผมไว้วะ เลยนัดผมไว้วะ
นัดไปเท่าดิ
นัดเมื่อเช้า <laughs> นัดเมื่อเช้าเราสวยมากเลยเนาะ
มื้อเช้า
ครับ
โอ้นัดกูมาถามว่ายังจะขั้นก็เลยว่าเที่ยง
มีสองเทื่อมาฮอดแล้วหมดแอบแสบว่ามีบ่
ครับผม
ที่มาก็มาเลย
มีใครก็ได้ไปที่บ้านมื้อนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าได้เสียคนอื่นเมื่อว่า
น้ำมันเกียงเติมมาครับนี่ตัวนี้
ขั้นสุดท้ายดีครับขั้นสุดท้ายดี
เอาว่ามื้อเช้าว่าสีสองเทื่อแม่ล่ะ
บ่
ครับ กับสมมติลูกค้าจะมาหา
บ่เป็นธรรมชาติ
แค่ขี่
นะครับ
ว่าแต่ละปีบ่
รถไปคันนี้เราไปแล้วเที่ยงนี้เหรอหายแล้ว
ครับ
ไฟเนาะ
เครื่องมาไหม
ลูกค้าสิมาหาสิมาซื้อสิมาลองครับให้โทรนัดก่อนนะครับเด้อบางเทื่อรถมัน
ถามเพิ่น โอ้ระบบโซ่เลยนี่
เฮ็ดบ่ทันครับมันผลิตไปแล้วมันก็บ่ทันมันแม่นอยู่ครับ
ถูกต้องเลยเกือบว่าได้ครับเนี่ย
ส่วนมากก็จะลงกล่องนะครับส่งลูกค้าไปครับ ขอบคุณลูกค้าทั่วประเทศครับที่ ให้ใส่บริการของเรานะครับอันนี้ใส่บ่ยากครับแค่เอาน็อตว่าง4ตัว ใส่ว่างเครื่องเข้าไปแล้วก็ใส่น็อตแทนเครื่อง4ตัวครับ
เขียนเลยนะ
นอนได้เดี๋ยวที่ยังไม่จอยที่ยังไม่ถูกตรวจ แต่มาหอดไปถึงที่เนื้อหนา แต่ว่าคนอุดมสมบูรณ์เป็นร่างรับทรัพย์เนาะไม่ได้ว่า
ครับผม การสังเกตง่ายๆครับเวลาเอาไปประกอบครับตัวขาเบรกตัวนี้ครับมันจะอยู่ใต้สายพานครับตัวนี้อยู่ใต้สายพานนะครับอันนี้ลูกยกกระชีอยู่ใต้สายพานนะครับ วิธีตั้งเครื่องครับ
น้องน้อง
วิธีตั้งเครื่องครับผมสิบอกว่าเอาเครื่องตั้งไว้แล้วอย่าเพิ่งขันน็อตแน่นนะครับอย่าเพิ่งขันแทนเครื่องแน่นนะครับให้เขาบีบเบิ้งตัวนี้ครับ ถ้าปลดแล้วเขาบีบเบิ้งแล้วมันออกจากโมเลนาได้ก็คือเขาต้องดึงเครื่องไปข้างหน้านิดนึงครับดึงไปอีกข้างหน้าโอเคครับ ครับพอแล้วพอแล้วครับครับเวลาเขาตั้งเครื่องแล้วเขาจะเพิ่งขันเนี่ยนะครับเขาบีบใส่ผ่านหมองโมเล่เบิ้งครับบีบเบิ้งมันจะมีช่องว่างอยู่นิดเดียวครับตรงนี้ครับคือให้มัน
เป็นจังหวะลอง
รวมๆเนี่ยครับนิดนึงครับให้รวมๆ
เวลาบีบสายพานเอาก่อนเถอะ
ครับผมให้มันรวมๆเอาครับแล้วก็ล็อกน็อตแทนเครื่องได้เลยครับ เบิ้งตำแหน่งสายพานครับว่ามันตรงบ่ตรงครับสายพานหน้าสายพานหลังอันนี้ก็ถือว่าตรงครับอันนี้คือจบแล้วครับบ่มีปัญหาอย่างครับง่ายๆเลยครับ
ถือว่าตรง ถือว่าเนาะ
ครับ
ความเริ่ม
ถือว่าตรงครับ
แสดงว่าใช่ความรู้ไปด้วยเลย
ครับ ใช้บ่ยากส่วนมากลูกค้าเพิ่นก็สั่งแบบนี้ไปหลายกันครับสั่งเฉพาะตัวเพิ่นมีเครื่องยนต์อยู่แล้วเนาะ อยู่ทางบ้านนี่เฮ็ดให้หยังครับไอ้ให้มันบ่หรือ
โกโก้ครับ
ไร่โกโก้
สวนโกโก้
ครับ สวนโกโก้นี่อยู่อำเภอ
มันขึ้นอยู่กับอำเภอเสีย
ขับค่าระหว่างเสรภูมิกับโพ
เสรภูมิเด้
ระวังกับ
ชัยครับ
เสรภูมิกับโพชัย
โพนทอง
ครับ
เสรภูมิพลทองนี่บ่
ครับแม่นครับ
มันมีอะไรโกโก้นำบ่ครับแถวนั้น
นี่ผมผู้เดียว
เจ้าเดียวเลยเรา
เที่ยวเดียวนี่ล่ะ
เจ้าเดียว
เจ้าเดียว แสดงผมไปถามหากันสิฮู้อยู่เนาะ
หูเลยครับเอาไปถามอยู่สี
โอ
กลับไป้เลยจะกลับไปเลยว่าไหลสุภาพเจอเลย
ก็ได้
ไร่สุภาพ ครับผมถ้าพี่น้องอยู่ใกล้อยากไปทดลองอยากไปเบิ่งคนก็ยินดีเนาะครับ
ครับไปเบิ่งครับยินดีครับยินดีครับ
เพิ่นไปเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นอยากเป็นตัวแทนอยู่ทั้งบุญอยู่ว่าซั่น
นี่รถคันเดียวเลยอยู่นี่อยู่ในโพชัยอยู่เสรภูมินี่คันเดียวเลยล่ะนี่ละ
ครับ
เอานั่นมันอยู่เรื่องนั่น
แล้วเอานั่น ฮอด อำเภอหยังกะ
ถามผู้ใช้
อยู่หันมัน
เชียงขวัญ
กับหมูจักได้เลยยิ่งมองเดียว
มีถนนได้คนเห็นหมดได้เอาหั่นคนที่สนใจหลายอยู่ของเด้อเทีย
เชียงขวัญพร้อม นี่ผมถ่ายเลยว่ามีรถคันนี้คันเดียว
เพราะว่าแถวๆนั้นมันมีปลายางมันมีปลามันมันมีหยัง
สิไปมื้อนี้ละ ครับมีปลาอย่างสวนปลา
เฮ็ดจังไหนคือเห็นผมครับ
โอ้ย
เรียนไปเรียนมาเราผมก็เบิ่งไปเบิ่งมามันรถอิหยังมันจะเข้าไปยังได้นะ เบิ่งหลายอันเด้ ว่าอันนี้เขาท่าเลย
บ้านผมมันติดต่ออยู่ 3 อำเภอ4 อำเภอ
มาถือใจอันนี้บ่ครับ
ใจอันนี้
ถือใจอันนี้ว่าพี่น้องว่า
บางอันมันก็สิเป็นรถพ่วนรถปั้นแหม
ยินแรงที่
ครับ
สิเป็นล้อพ่วนปั้นบ่ได้เลย
ครับ ครับ บ่ถือใจ
บ่ถือใจบ่คือ
เบิ่งมาหลายหม่องแล้ว
ครับ
ผมไปไกลเด้ขอนแก่นก็ไป
ว่าเขาสิมาแต่เดือนมาหันล่ะ
ปฏิมาที่เดือนมาหันแล้วครับ
ไกลก็ไป
โอ้แสดงว่าเห็นผมโดนแล้วจอเบิ่งอยู่เรื่อยๆบ่
ครับ
แม่น
ครับ
ยังว่าตะกี้ที่ยังว่าคนยังเสียที่อยู่ในหา ลองฟังบ่ตลอด
แต่เจ๊ก็จะจอยก็ดีบ่
ไปนี่ไปเบิ่งอันอื่นนำเบิ่งกับของเจ้าเลย
ครับเดี๋ยวอันนี้ประกอบแล้วนะครับประกอบแล้วเดี๋ยวสิพาไปลองรถไปครับเดี๋ยวพาไปลองงาน เครื่องติดบ่ติดนะครับเดี๋ยวผมเสียงจะฟ้องเครื่องเป็นคนพิสูจน์เรื่องว่ามันสามารถใช้งาน
เอา บ่มีบ่หัวหมูไปส่งมึงบ่ ที่บุญมีอยู่บ่ เนี่ยใส่หางมันนะเขาเอิ้นเนี่ยพวนดินนะ
แนวพวนดิน
เออ มาใส่ แดนน้องมึงนะไถน้องมึงนะ
ไถบ่ครับ
เอาร่องเบิ่งเนาะก็สิร่องหมดตัว
การไถกับมีครับมีให้ร่องหันไปร่องรถครับไปร่องยางเลย
เออไปร่องบุญเลยซั่น
เอายกร่องนี่ก็ได้
จังว่าน่ะอยากย่างไถร่องมึงน่ะนะ บ่ว่าสิไปขี่มาซั่น
เอาสตาร์ทเลยครับเห็นเพิ่นร่องเลย
หน้าก็น้องหัน
เอาติดแล้วติดแล้ว แสดงว่า ติดแล้วครับเบื้องหน้าวิธีใส่สายพานครับวิธีใส่สายพานเด้อ ใส่ข้างหน้าก่อนนะครับเอาใส่รองหน้ารองในนี่ครับรองในแล้วก็มารีดใส่รองหลังครับใส่ง่ายๆนี่ใส่เข้าไปละแม่นเขายกวันนี้ที่มีขาเบรกอยู่นี่ ขาเบรกนี่เขายกขาเบรกขึ้นครับเอานี่ยึดใต้ขาเบรก
โอ้ยแต่ขาเบรกเลย
ครับแม่นนี่ครับยึดใต้นี่แค่นี้แหละครับนิดเดียว
เนี่ ยเอา
เดียวล่ะ
นั่น
ไม่เครื่องก็เร่งเงี้ย มันจะพยางไว้บ่
บานเฮาอันก็หลายคันเอง
ได้ครับมันก็แม่นครับมันแปลงมาใส่ตรงนี้ เอาลองยกเบิ่ง ยกมาเลยยกมาข้างไปเลย เอาเดี๋ยวจะยางไว้ให้เบิ่ง แห้งวะ แห้งวะ เอาเครื่อง เบาเครื่อง
ไม่ใช่น้องครับ ไม่ใช่น้อง
รับสองตัว เอาลองมั้ง โอ้ มันจะไปไถไรกูพวกเอาลองมันกันนะแต่มันพี่กับพายุหางมันขึ้น
อะไรโอเค
หนักวะครับเลี้ยวยากวะ
ว่า
เบาวะ
เรา
เบา
สำเร็จ
ครับผม เครื่องที่เพิ่นเอามานะครับว่างกับรถไถมินิของเขาแล้วนะครับเอาไปทดลองแล้วนะครับถือว่าใช้งานได้นะครับก็ยกขึ้นรถให้เรียบร้อยแล้วครับผม